สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ของครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะสอนเรื่องการกรอกแบบรายการนะคะ ซึ่งครูได้สอนไปแล้วว่าเป็นการกรอกแบบรายการนะคะ ในการลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนในการกรอกแบบรายการนะคะ เกี่ยวกับใบฝากเงินแล้วก็ใบถอนเงินนั่นเองค่ะ การกรอกแบบรายการนะคะเป็นการสื่อสารกับผู้อื่นนะคะด้วยการเขียนนะคะแบบที่เราเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะคะก็เช่นใบฝากเงินใบถอนเงินหรือว่าจะเป็นใบฝากส่งพัสดุไปรษณีย์นั่นเองค่ะ แนวปฏิบัติในการกรอกแบบรายการนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เราควรอ่านแบบกรอกรายการให้จบคร่าวๆก่อนนะคะ เพื่อให้รู้ว่าจะต้องให้ข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการกรอกอย่างไรนั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ ลงมือเขียนทีละรายการจนครบนะคะ โดยให้ข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ ควรใช้ภาษาที่ถูกต้อง ข้อ 4 นะคะ เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย แล้วก็เป็นระเบียบนั่นเองค่ะ ข้อ 5 นะคะ ไม่ทำให้แบบรายการเสียหายนะคะ เช่น ฉีกขาด ยับ มีรอยลบ ขีดฆ่านะคะ เป็นต้น และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 6 นะคะ ถ้าบางรายการไม่แน่ใจนะคะ เราควรที่จะสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ ใบกรอกแบบรายการนั้นจะได้ไม่เสียหายนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูก็จะสอนเกี่ยวกับการกรอกแบบรายการแบบฝากเงินและแบบถอนเงินนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ คือที่โรงเรียนกุนโนก็คือจะมีโรงเรียนธนาคารกุนโนนั่นเองค่ะ เราก็จะคุ้นเคยนะคะ เกี่ยวกับใบฝากเงินและใบถอนเงินนะคะ ที่เป็นรายการของโรงเรียนกุนโนนะคะ แล้วก็อาจจะเคยมีทักษะหรือว่าเคยทำมาแล้วนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเป็นของธนาคารรัฐนั่นก็คือธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะในเป็นใบฝากเงินของธนาคารออมสินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะว่าเราจะต้องกรอกแบบรายการแบบใดนั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างการกรอกแบบรายการนะคะ ใบฝากเงินของออมสินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันเลยนะคะ ก็ให้ติ๊กเลือกประเภทนะคะ ให้ติ๊กว่าเป็นบัญชีแบบไหนต่อมาเราจะฝากเป็นเงินแบบไหน เช่นเงินสด เป็นตั๋วแลกเงินหรือว่าเป็นเช็คนะคะ ถ้าเป็นเงินสดก็ให้ติ๊กแบบเงินสดได้เลยต่อมาถ้าปกติแล้วสำนักงานเราก็จะมีเขาจะพิมพ์ให้เราเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างชื่อบัญชี เป็นชื่อบัญชีของใคร เช่น นางสาวขยันรักเรียนในตรงนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเติมเป็นชื่อของตนเอง นามสกุลของตนเอง เลขที่บัญชีของตนเองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะฝากเงินสดเนี่ยเงินสดของเราให้เขียนเป็นตัวอักษรก่อน เวลาเขียนตัวอักษรสมมุติว่าเราจะฝากเงิน 2,000 บาท ให้เราเขียนเป็น ตัวอักษรว่า 2,000 บาทตามด้วยคำว่าถ้วนนะคะ นักเรียนอย่าลืมตรงนี้นะคะ 2,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ต่อมาเติมเป็นตัวเลขก็ให้เติมเป็นตัวเลขที่เราจะฝากเงินได้เลย เช่น 2,000 เป็นตัวเลข 2,000 ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเซ็นลายมือชื่อผู้ฝากนะคะ เช่นนางสาวขยันรักเรียนนะคะ การฝากเงินแต่ละครั้งนะคะ ควรจะเซ็นเป็นลายมือเดิมนะคะ ให้ได้ตลอดนะคะ อย่างครูมีประสบการณ์ตอนเด็กๆครูไปฝากเงินนะคะ แล้วก็ลายมือมันเปลี่ยนค่ะ เช่นเรามาฝากตอนโตเนี่ยลายมือมันเปลี่ยนนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเซ็นให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว พนักงานจากธนาคารเขาก็จะมีหลักฐานการตรวจเช็คเนาะว่าลายมือเราเนี่ยมันไม่เหมือนของเราอย่างเงี้ยค่ะ เวลาฝากอาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่เวลาถอนจะยากนิดนึงเนาะ จากนั้นนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะสอนการกรอกแบบรายการนะคะ คือใบถอนเงินค่ะ เป็นของธนาคารออมสินเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ การกรอกแบบรายการใบถอนเงินของออมสินเหมือนเดิมนะคะข้างบนก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นประเภทบัญชีแบบไหนก็ให้ติ๊กตรงนั้นนะคะ จะถอนเงินแบบไหนเงินสดเงินโอนหรือว่าเงินเช็คนะคะ ด้านบนเหมือนเดิมเลย จะถอนกี่บาท2,000 บาท เติมคำว่าถ้วนเหมือนเดิม เขียนตัวเลขเหมือนเดิม จากนั้นก็เซ็นชื่อ ของเราเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการกรอกแบบรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวิดีโอการกรอกแบบรายการการ ฝากเงินแล้วก็การถอนเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ